แม่เย็ด
ผมกับพี่เฮกกำลังไปเติมเดอะโดมให้นะพี่
เออได้พี่ดักอยู่ในมันมีเสียงรถมาเหมือนพวกมันมามั้งเหมือนพวกมันมามั้งแค่นี้ก่อนรีบมา ห้องตาย
ค่อยๆทยอยเอาของไปให้เขา เอ้ยเออดักไว้ด้วยกูดักเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮียมีข้างบน
แม่ปลอมมาก
ไม่ต้องลุมเยอะนะไม่ต้องลุมเยอะ
ไม่ต้องลุมเยอะไม่ต้องลุมเยอะมีสองตัว
เดี๋ยวกูเอาของแม่เพื่อนเอง
ข้างบนอีกตัวนึง
ปลอมมาก
เอาของไปเพื่อนเอาของไปเพื่อน
ข้างบนอีกตัวนึงมึงเอาของไปให้เพื่อนก่อน
มาช่วยกูหน่อย
ข้างบนให้ข้างบนให้
มึงเอาของไปให้เพื่อนก่อน
ปลอมมาก
ที่เหลือมาเล่น
พอพี่ออกเดี๋ยวเราเป็นตัวลูกออก
ยิงได้ปะ
ลง
โอเคอะไรมาพี่ซ้ำเอง
ไม่มึงส่งของให้เพื่อนยัง
ฮัลโหลเรียกมาให้หมดเลยเรียกมาให้หมดเลยเดี๋ยวโดมเต็มเลยเดี๋ยวโดมเต็มเลยเรียกมาให้หมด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 เลยเต็ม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 เลย
สวยอะไร
ไปเลยรีบออกรีบออกส่งนี้ออกไปเลยส่งนี้ออกไปเลย
ควาย
ไปแล้วออกเลยออกเลยไปเร็ว
ออก
มึงอย่าช้ามึงอย่าพูดมากมึงออกเร็ว
เดี๋ยวรีบออกรีบออก ออกไปเลยเอาศพออกไปเลยเอาศพออกไปเลย
แน่นอนนะบอกแล้วแน่นอน
ออกไปเลยออกไปเลย
บอกแล้วแน่นอน ของจริงก็ให้แก๊งเนี่ย ผมบอกแล้วของจริงจริงๆผมบอกให้ของจริงแก๊งเนี่ยผม confirm ว่าของจริง เชื่อผมดิ ของจริงผมบอกให้
แม่งโกงจัดเลย
ว่าไงตีว่าไง
โหลศพตัวย้ำมันมีจีติดตัวผมขับเจอเพื่อนมัน3 รอบแล้วแบบไม่มีตำรวจ
ใช่เหรอ
เออ
มีจีติดตัวเหรอ
พี่ต้องเห็นติดตัวเลย
โรงพยาบาลในเมือง
ใช่เหรอจีพีติดตัวเลยเหรอโอ้สันดานเฮียชิบหายเลยอยู่ไหนมึงกูรีบไปหาเลย
พี่กำลังกลับ
อะไรพี่
เบลเล็กพี่
ไอ้เฮียไปมันบอกว่าพวกไอ้นี่มันเหมือนไอ้ศพที่อุ้มที่ล่าที่ย้ำอ่ะมันเหมือนมีจีพีติดตัวมั้งเพื่อนมันมาเจอหลายรอบแล้วไม่มีตำรวจเลย ก็บอก
ผมมา3,000นะพี่
เออกูลองไปเดี๋ยวกูไปหาเลเวลเล็กใช่ป่ะ
ตอนนี้อยู่เส้นตกปลาเก่า
พี่บอกเพื่อนรวมกลุ่มแล้วก็เล่นตัวย้ำอ่ะเล่น
พวกพี่ไปเล่นกลุ่มใหญ่แลนฟ้าให้ไปตีมึงจะง่ายกว่าป่ะง่ายกว่านะ
ไปเลย
เออมึงดักแชทได้กลุ่มใหญ่แลนฟ้า
ดักแชทหน่อย
ได้ว่ะพี่ไม่ได้พี่เซตแถวเส้นข้างบนได้ป่ะผมอยู่เมืองบน
เส้นเมืองบนใช่ป่ะ
ใช่ขับไปทางแลนฟ้า
เดี๋ยวดักแชทให้
ผมคันนึงไอ้เหี้ยมันมีตัวเลี้ยวมาคันนึงอะพี่
เฮียเอ้ย กูต้องหาจุดเล่นให้มึงว่ะเอาไงอะแลนฟ้าแลนฟ้ามึงทันไหมถึงไหม
พี่อยู่เส้นนั้นไปพี่อยู่เส้นโฮโปหน่อยโฮโปโฮโป
โอโปใช่ป่ะได้กูเซ็ตให้ มึงโทรหาเทสได้โทรหาเทส
สองนาทีมันน่าจะหา
โทรหาเทสโทรหาเทสเออโทรหาเทสไม่เอาโทรหาเทสเอาชัวร์ เทสเดี๋ยวคุยกับติ๊บ เฮ้ยมารอโฮโปมารอโฮโป เพื่อนกูไม่ได้เฮีย รอเซตหน้าเซตโฮโปรอเซตหน้าเซตโฮโปทีไม่เราจะผ่านจะหายแล้ว2 นาที
ผ่านยัง
ฮัลโหลหลงว่าไงเพื่อนหลง
มันมีบางคนที่ต้องไปเติมของที่ตู้นะ
ปัญหาคือตอนนี้กูต้องมาเซตโฮโปเพราะว่าติ๊กกำลังจะลากติ๊กบอกไอ้เฮียนั่นมันเหมือนมันมี GPS ติดตัวมันเป็นเคสย้ำอ่ะแต่ว่าเพื่อนมันมาเจอโคตรบ่อย3 รอบแล้วไม่มีตำรวจด้วย
ตอนนี้
แต่จะหายแล้ว2 นาทีติ๊กบอกให้กูมาเซตหน้าโฮโป
โอเคได้นะ
มันเจอเพื่อนมาตลอดเวลาเลยเพื่อน
นะ
แล้วใครจะเซตรีบเติมของรีบออกมาเลยเพื่อน น่าเกลียดเต็มระบบ เฮีย
โปร6 คัน
โอ้ยพี่เมื่อกี้ตำรวจหมอเจอแบบคู่เฮี้ยแบบเฮี้ยมาก
ได้เลยพี่
ไอ้เฮี้ยจอนยิงล้มหมอใช้เมนูหมออุ้มตำรวจขึ้นแล้วปล่อยขึ้นแล้วปล่อยอ่ะพี่ว่าไง
ซอมบี้อ่ะ
เฮี้ย เฮี้ยแบบเฮี้ยเลยอ่ะ
บอกแล้วคุยไปไม่ได้ผลหรอกมันต้องโดนใบเว้ย
เฮี้ย
กูสอยปืนเรียวเซนลงรถ3 คัน เพื่อนกำลังนัวเลยมันขึ้นรถกูยิงมันขึ้นรถ
ไอ้เฮี้ยเด้งเป็นล้มลุกเลยสัตว์
เนี่ยมาไงอ่ะเนี่ยมึง
อยู่ดีก็มางงไหม
ไงกูถามจริงมันมายังไงมันมาผมเนี่ย มันมาเพื่อ เนี่ย
อ้อน
ล้อหลอก
มึงว่ามันอ้อนปะล่ะบอกให้ กูกลัวส้นตีน
แน่นอนจริง
ไอ้เหี้ย กูบอกให้เหมือนตอนนี้เราไม่ได้เล่นกับเรียวเซนอะเราเล่นกับตำรวจบวกเรียวเซนอะ
หมอด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันกวนส้นตีนมึงเห็นมั้ยล่ะบีบแต่กวนส้นตีนอะเมื่อกี้
กูเจอช็อตไอ้เหี้ยตำรวจล้มพวกใช้เมนูหมออุ้มลอยอุ้มลงอุ้มลงที่โอ้โห กูช็อกเลย
เหนื่อยไปเหี้ย
เริ่มเราจอดดักตรงสะพานนะพี่ฝั่งนู้น
ต้องโทรบอกติ๊บนะคนโทรบอกติ๊บไปดิว่าเป็นตำรวจจอดดักอ่ะ
ในเมืองกันอ่ะมัน
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ก่อนเดี๋ยวเคลียร์ให้ก่อน
พี่ติ๊บตำรวจดักสะพานเหมือง ได้เลยพี่เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวต้องมา
วิลลี่ว่าไป
ถ้าเคสนั้นหายแล้วอ่ะพี่มา standby ในเมืองได้ป่ะเคสผมเหลือประมาณ20 นาที
เดี๋ยวจัดให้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 รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
มันมั่นใจในเมืองมากกว่า
ได้
หายปะอันนี้
หายแล้วดิคนแรก
ครับ
เคสใครอ่ะเคสติ๊บเหรอ
พี่ติ๊บใช่เคสพี่ติ๊บ
เฮ้ยเคสติ๊บหายแล้วที่เหลือไปเช็คกลุ่มใหญ่แลนฟ้า เหลือเควิลลี่ กลุ่มใหญ่แลนฟ้ากลุ่มใหญ่แลนฟ้ากลุ่มใหญ่แลนฟ้าเร็ว ฮัลโหลเว้ยบิลลี่ว่าไง
มาเจอผมอีกแล้ว
กูบอกแล้วมันเฮี้ยมึงมาแลนฟ้าเลยมึงเชื่อกูดิมันเฮี้ยมึงเด็กเฮี้ย
มันเจอเราอีกแล้วเนี่ย
เออเป็นคนเฮี้ยพวกเฮี้ยเนี่ย
ผมสองรอบแล้วเนี่ยพี่
กูบอกแล้วมันเฮี้ยมึงมา
ผมอยู่ไฮเวย์ครับกำลังวนไปพระราม8
วนไปพระราม8อ่ะให้พี่สวนไปทางเส้นไหนดีอ่ะ
มันจะหลุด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 
มึงมาแลนฟ้าเลยบิลลี่พวกเฮี้ยมันสไลด์มันเฮี้ยมันตาไฟอยู่เลยพวกเฮี้ยเนี่ยมึงเชื่อกูดิ
ให้ไปเล่นแถวแลนฟ้าเหรอ
เออพวกเฮี้ยมันเฮี้ย
เรื่อง
มึงขับไปไงมึงก็เจอมัน
รู้เรื่องเลยเล่นแถวแลนฟ้า
เบื่อ
พี่มันเหมือนดักเพื่อนพี่เฉินปะ
บิลลี่บอกเจอพวกมันอีกแล้วตำรวจไม่เจอแต่เจอพวกมันอีกแล้ว
มันเจออยู่มันอยู่แลนส้มไอ้มันอยู่แถวแลนส้มเยอะเยอะไว้พี่
ไม่บิลลี่บอกอยู่คนละที่เลยไม่ใช่แลนส้มอยู่ที่นึง
ไอ้ผมเจอแลนส้มกับโรงพยาบาลกลางเมืองพี่
แลนส้มกับโรงพยาบาลก็มีพี่
เหมือนกันสองคันสี่คน
ไม่มาไล่ช่วยเคสไอ้เคสย้ำอยู่แต่เฮี้ยก็มาเจอได้ไง
แล้วมันเจอได้ไง
พี่รู้ป่ะตอนผมขับตามมันอ่ะมันพูดว่าอะไรตั้งไงฮอมึงขับตามฮอเลยฮอช่วยเพื่อนเราอยู่พูดอย่างเงี้ยตอนผมนั่งไงมอนอ่ะ
นี่ มึงคิดดูมันเก่งแค่ไหนอะมันตามแต่เคสย้ำได้อะ
เออเก่งปะล่ะ
กูเห็นเคสไม่ย้ำ
เก่งกว่าเรามี GPS บ้านอีกอ่ะ
เอออีเหี้ย
เออมันยังกับมึงมี GPS บ้านแบบที่กูเล่นเลยสัตว์
โอ้ยหนักกว่า GPS บ้านอีก
ไม่ก็หลงตายก่อน
พวกมันในพวกมันเจอเฮียบิลลี่อีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮีย GPS มันแรงเว้ย
GPS แม่งดีว่ะ
พี่ไปปล้นโทรศัพท์มันมาป่ะพี่ไปปล้นโทรศัพท์มันมาป่ะโทรศัพท์
เออไม่รู้ว่ะเฮียแม่งเอาเคสย้ำให้บิลลี่บิลลี่บอกเจอรัวๆเลยบิลลี่เจอมันรัวเลย
เล่นแบบเริ่มน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆ
ไม่มันคงมองว่าแบบเอ้ยก็แล้วไงอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออไอ้เหี้ยมันน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆ
คือถ้าให้ผมพูดนะเว้ยพูดแบบนี้เลยนะคือตอนนี้มันอ่ะไม่มีที่จะเสียเว้ยมันก็เลยต้องเล่นแบบนี้เพื่อจะ save อาวุธเพราะสุดท้ายเราอ่ะแจ้งมันตอนจบอยู่แล้วมันเข้าใจปะ
ได้อาวุธแล้วโดนไปสุดท้ายกลับ
ใช่ครับใช่ครับว่าอย่างนี้ดีกว่าสุดท้ายคือ
มันน่าเกลียดเกิน
อ๋อได้อาวุธแต่แบบไม่แบบว่าได้อาวุธแต่แบบโดนบานทีหลังเนี่ยเหรอ
ของผมกับพี่ก๊อตเจอสามรอบ
มึงอย่าลืมว่า
ฮัลโหลบิลลี่บิลลี่เอาว่าไง
มันก็เหมือน save
จะเอาศพไปขึ้นฮอที่โฮมโปร
แต่ที่เราแจ้ง
จะเอาศพไปขึ้นฮอที่โฮมโปรใช่ปะ
ตอนนี้ต้องจากเคสพวกผมไม่มีเคสอะไรไม่มีเคสอะไร
มีเคสคุณอยู่มีเคสคุณอยู่คุณอุ้มอยู่เหมือนกันเนี่ย
เหี้ย
มีไปตีด้วย
ไปโฮมโปรใช่ไหมหรือไง
ผมกลัวบังเอิญว่ะแต่ใช่ตอนนี้ผมอยู่หน้าคุกแล้ว
แล้วมึงไปขึ้นเลยดิอาจจะทันหรือเปล่าเพราะว่าพี่ไปมันช้าแล้วอ่ะพี่อยู่แลนฟ้า
รู้เรื่อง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 
ได้นะเวลาน้อย
ไม่พี่ผมว่าเอาศพไม่
ไม่บิลลี่บอกจะถึงแล้วมันจะเอาขึ้นฮอมันจะขึ้นฮอ
เออเอาขึ้นไปก่อนเลยไม่มีพัวไอ้ศพเดี๋ยวลากเอา
ก็เดี๋ยวเราลากเอาแต่มันไม่ไล่ตรงนี้มันไล่นี่
เรามีฮอเหรอ
หยุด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 ถ้าพี่พูดมันรู้แล้วเนี่ยเฮีย
มันจะขึ้นไปยังไงเอ้า
อ่ะก็มันจะขึ้นยังไงอ่ะ
ไม่มันไปขับยิง
มันลอยโฮมโปรไงไอ้เฮีย
ไปยิงชิปตกคอ
จอดอยู่ตรงโฮมโปรหาแตกเลยนะกูบอก
ถ้าขนาดนั้นกูไอ้เฮียก็ดีนี่เถอะ
นี่แหละเป็นเหตุผลที่แก๊งเลียวเป็นตึงที่สุด
เออ
ทำอะไรอ่ะมึงสั่งคนอื่นไปทำดีกว่าเพื่อนเชื่อกู
เออกูว่างั้นนะ
ยิงทุกอย่าง
คือเนี่ยอันนี้
เกี่ยวไม่เฉินไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สุดท้ายแล้วอ่ะตอนนี้มันอ่ะ
คือง่ายๆใครโกโปรมึงโดนหมดอ่ะ
ไม่พี่ผมว่าไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวกับโปเว้ยผมมั่นใจว่าไม่แชร์จอเว้ย
อ๋อจากศพใช่ป่ะจากศพ
เออจากศพจากศพ
ใช้เขาไปแชร์จอเขา video call หากัน
ตรงนี้ไม่มีใครใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังกูเลี้ยวไปไหนมันเลี้ยวรู้หมด
stream Discord หรอ
พี่ฮอชิป้า
พี่ถ้าพี่ต้องเห็นภาพประกอบของพี่ก๊อต
พี่คุณอาวุธอะไรอ่ะ
ถ้าพี่เห็นภาพประกอบผมนะ
ลำนี้เหมือนหอชิปเลย
ว่าไงบิลลี่ว่าไงบิลลี่อย่าบอกนะบังเอิญอะ
ไม่มันตามมาแต่ไม่ทันพี่มันตามมา
อ๋อขึ้นฮอไปแล้วใช่ขึ้นฮอแล้วใช่ป่ะ
ไอแบนบอกเห็นได้แต่ตอนนี้ขึ้นฮอแล้วอยู่บนฮอเรียบร้อย
บิลลี่บอกว่ามันตามไปเจอแต่ว่าไม่ทันขึ้นฮอแล้วขึ้นฮอทันขึ้นฮอทัน
เป็นไงล่ะตามไปเจอด้วย
เก่งชิบหาย
สุดเต้น
อันนี้มึงว่าจริงมึงเชื่อกูดิเว้ย
เต็มเมืองแต่มึงเจอฮอลำที่ย้ำเพื่อนมึงเก่ง
มึงเชื่อกูดิว่ายังไงก็ไอ้นี่เว้ยแค่มันแบบมันรอโดนใบตอนสุดท้ายเว้ยมันเลย save อาวุธไว้แล้วพอปลดแบนมามันก็นี่เว้ยมันก็มีอาวุธเล่นแค่นั้นเอง
ไม่เว้ยเปรมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือกูที่กูจะบอกอ่ะถ้ามันอาวุธหายไม่หมดแก๊งเราก็ไม่แจ้งมัน
ก็เล่นอย่างเงี้ยเออก็เล่นอย่างเงี้ยก็เล่นเรื่อยๆ
ใช่ไงสุดท้ายคือยังไง
กูมั่นใจว่าคนในแก๊งเรามีฝีมือที่จะขับหนีมัน
เราแพ้ได้อยู่นะพีซี
ถูก
เราไม่
เออ
เราแพ้ได้อยู่
หายแล้วทำไม
นี่ขนาดมึงโกงทุกรูปแบบมึงยังเล่นได้แค่นี้มึงคิดดูแล้วกันนะ
ในวันที่เจมส์คาเมลอนมี GPS ในตัวพวกกูยังช่วยไม่ได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโฮลี่ไอ้เหี้ยมี GPS ในตัวพวกกูยังลำบากจะช่วยเลย
ที่โฮลี่มี GPS เราก็ยัง
ไม่แต่ประเด็นคือทำไมตำรวจเขาถึงไม่มาไล่อันนี้วะ
ตำรวจยังหาไม่เจอเลยไอสัตว์นั่นเจอไอสัตว์นั่นเจอไม่พัก
หลังถ้ามึงจอด
เฮียนั่นเจอไม่พัก
มึงโดนอีกลำนะกูบอก
ว่าทำไมมันตำรวจถึงไปไล่ไอ้บินแล้วไม่
พี่เฉิน
รออยู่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 รอให้มันเขาลงก่อนรอให้เขาลงก่อน
อาจจะไม่กดมั้ง
เขากำลังลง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 
ไม่กดผมว่าไม่กดให้ผมเดาวะผมว่า
น่าจะยอมเข้าตู้ไว้แบบว่าให้เคส
โอ้โหเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูขอโทษเหี้ย
เมื่อกี้เขาเหรอ
แท้
ไอจอนไอเวเนยน่ารอให้มันแบบลงมาแต่ไอเวเนย
ไม่ได้มันส่งหมอลงมามันกะแบบ
อ๋อหยิบแล้วไป
เออเหี้ยกูขอโทษ
อะไรเพื่อนดีแล้ว
ศพใครชุดดำๆอ่ะ
ระเบิดไปแล้วเอาโอรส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 ศพโอรสศพโอรส
อ๋อ